สวัสดีค่ะ ว้าว นานมากแล้วที่แอดไม่ได้ทำคลิปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะทำคลิปเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้แอดได้ไปนั่งรถเล่นกับสามีแล้วก็ลูกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไปแถวไหนนะคะ เราก็ไม่ทราบนะคะ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แอดตามหามานานมากเลยนะคะ อยู่เดนมาร์กมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ตามหา เพิ่งเมื่อปีที่แล้วเจอแต่เราไม่ได้เก็บนะคะ แต่ปีนี้มา เราขับไปขับรถไปขับรถผ่านไปผ่านมานะ เราไปเจอ เฮ้ย อันนี้มันเป็นของที่เราตามหา ขโมยเลย <laughs> ไปขโมยเข้ามานะคะ เมื่อวานนี้ เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือบ้านเราอ่ะ เขาจะมีต้นน้ำอ้อยใช่ไหมคะ ต้นอ้อย ที่เดนมาร์กเราจะไม่มีต้นอ้อยนะคะ เราจะมีหัวมัน เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ไปขโมยเข้ามาเมื่อวานนี้ คือเป็นครั้งแรกที่แอดเห็นด้วยนะคะ ก็คือแบบเราได้ยินชื่อมานานแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะ มัน มันเป็นยังไง แล้วเมื่อวานเนี้ยเราไปเจอ โอ้โห เป็นภูเขาเหล่ากอ แล้วบอกใช่ใช่ใช่ อันนี้แน่เลย ฉันจะเอา ก็เลยไปขโมยมาได้หัวหนึ่งนะคะ อืม แล้วอันนี้เรา เราลองปาดชิมดูนะคะ เออ มันก็เป็นรสชาติหวานนะคะ คือ คือเราไม่รู้มันแตกต่างจากต้นอ้อยกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูนะคะ อ่า จะคล้ายๆผลปีรูทนะคะ แต่จะมีรสชาติหวาน นี่นะคะ แอดไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราคั้นเอาน้ำนะ เราก็ทำเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำตาลปี๊บอะ มันน่าจะได้หรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ ก็คือแต่ว่าเราขโมยมาแค่หัวเดียวนะ เพราะเราไม่รู้อะนะ ขโมยเข้ามาเฉยๆเลย อืม อืม ออกรสชาติหวาน อืม หวานมาก เอาไปทำสลัดได้นะคะ อันนี้ทานทั้งสุกทั้งดิบได้นะคะ หวาน ใช้แทนน้ำตาลก็ได้ ไม่ต้องแบบ ก็คือต้มทำหรือผัดแกงรวมกันโดยที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ โอเค แต่ว่ากลิ่นมันจะคล้ายๆผลปีรูทนะคะ แล้วสีสังเกตมันจะมีเป็นชั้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 น อืม นี่ค่ะ หัวน้ำตาล บ้านเราเขาเรียกต้นอ้อย มันมีต้นอ้อย แต่ทีนี้เขาเป็นหัวอย่างนี้นะคะ อืม ใช้แทนน้ำตาล แล้วก็เขาจะปลูกเยอะๆ แล้วก็ เอ่อ ส่งไปสกัดทำเป็นน้ำตาลทรายนะคะ นี่ค่ะ ว้าว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อเป็นวันหยุดคริสต์มาสนะคะแอดก็หยุดคริสต์มาสมาได้สองวันแล้วนะคะ ก็เอ่อไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าเดนมาร์กก็จะมันก็ไม่ไม่ปิดมากนะคะ ก็ปิดนิดนิดหน่อยๆนะคะ แต่เราไม่สามารถไปไปมาหาสู่กันได้นะคะ ก็เลยอยู่บ้านจัดคริสต์มาสกันแค่สามคนพ่อแม่ลูกนะคะ เจอเจอแอดใหม่ในปีหน้านะคะ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างปีหน้านะคะ เอ่อเราก็มาดูกัน ตอนนี้ก็เอ่อจบคลิปนี้ด้วยคลิป ตั้งชื่อมันอะไร ต้นอ้อย ต้นอ้อยฝรั่งหรือเปล่าดีไหมนะคะจบคลิปเนี้ยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะคะเอ่อส่งกำลังใจให้ถึงทุกคนด้วย ส่งกำลังใจถึงทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อพักนี้แอดบอกได้คำเดียวก็คือเราไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เป็นอะไรที่นานมากๆนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะคะ Happy New Year ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ